ครับอ่าสวัสดีครับ อ่าวันนี้มานั่งทานกาแฟ ครับผม ทานกาแฟครับชมสวน สวนหลังร้านกาแฟครับเดี๋ยวจะถ่าย วิดีโอให้ดูก่อนเดี๋ยวไปสอบถามกับอ่า เจ้าของสวนเขานะครับ ก็ตอนตอนนี้ก็จะที่เห็นเห็นก็จะมีคะน้านะครับ คะน้าใหญ่นะครับ ผลผลิตดี สวยเลยนะครับ ก็มีคะน้ามี Red Oak Green Oak นะครับ แล้วก็สลัดขึ้นช่ายนะครับผักชีฝรั่ง อันนี้ผักชีฝรั่งนะครับต้นหอม นะครับ ขึ้นช่าย สลัดสวยนะครับกอใหญ่สวยเลย แล้วก็ผักบุ้งนะครับ บุ้ง มีสัตว์ประจำท้องถิ่นกระปอมด้วย ก็โอเคนะครับน่ารักดีนะครับสวนหลัง หลังร้านเขา ครับหน้าที่ปลูก เนี่ยครับร้านก็น่ารักครับร้านน่ารัก เดี๋ยว ขอนั่งคุยกับเจ้าของร้านเขาอีกทีหนึ่งนะครับ ชื่อร้านอะไรอ่ะ สนามบินอยู่บ้านสนามบินใกล้ๆกับโรงน้ำตาลริน สกลนครนะครับ อ่าระบบน้ำนี่น่าจะเป็นนี่ครับบาดาล นะครับ ตัวบาดาลเจาะมาจากตรงนู้นนะครับแล้วก็เดินระบบมา น่าจะเป็นบาดาลนะครับ เปิดบาดาลเลย ไม่รู้ว่าต่อแทงขึ้นไปหรือเปล่าเพราะว่าแทงที่เห็นอยู่ก็ไม่เห็นไม่ได้ไม่เห็นต่อน้ำนะครับ น่าจะเป็นบาดาลต่อมาเลย ครับต่อตรงมาเลย โอเค ครับ พาแม่บ้านมาทานข้าวเที่ยง หลังจากไปตอนกิ่งมะยงชิดที่บ้านน้องนะครับ บ้าน น้องยุพินสาวสวย นะครับ โอเค เดี๋ยว ลองชิมกาแฟครับ แล้วก็ ดูเมนูอาหาร ครับผมเนี่ยครับรถน้ำตาลวิ่งครับรถ อ่าขนส่ง อ้อยนะครับ เข้าโรงงาน นะครับเขาน้องเขาจัดร้านน่ารักนะครับ มาครับคันนี้แหละ คันโปรด ครับผม นะครับจัดร้านน่ารักนะครับ หลังร้านก็จะเป็นเนี่ยครับแปลงผัก คือน่าจะเป็นวัตถุดิบในการทำอาหารด้วยนะครับ ก็จะมีมุม มีมีหลาย ๆ มุม อ่า อันนี้มุม อีกมุมหนึ่ง นะครับ โอเคข้างล่างก็จะเห็นจะมีสระ วางไว้บนโต๊ะกับพี่เขาเลยครับ ครับผม ครับ เปิดนานหรือยังครับตรงนี้นี่
อ่าวันที่สิบเจ็ดนี้ครบสามเดือน
อ๋อ อันนี้ก็ หืมเอาเป็นกะเพราหมูกรอบ มีหมูกรอบไหม
มีค่ะ
อ่า เป็นกะเพราหมูกรอบ น้องอะไรเนาะนี่
ชื่อออยค่ะ
น้องออย ร้านน้องออยนะครับหืมผักนี่เราปลูกเองไหม ใครเป็นคนปลูก
ลุงปลูกค่ะลุงกับป้า
ฮะ ลุงกับป้าอ๋อ
ใช่
อันนี้น้ำเข้าน้ำอะไรรดน้ำบาดาลเหรอครับ
ใช่ค่ะใช่
โอ้ ก็แปลว่าผักพวกนี้ก็คือเราเอาป้อนเข้าร้านอาหารเราด้วย
ใช่ค่ะ
ปลูกส่งร้านอาหารเลยของตัวเองเลยเป็นวัตถุดิบเองเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ สวยสวยสวย
ขอบคุณค่ะ
ใช่ไหมครับคุณป้าใช่คุณป้าไหมครับมัน
ไข่ดาววะ เนี่ยค่ะ
คนที่ปลูก คุณยายที่ปลูกใช่ไหมครับนี่นี่ครับ
ไข่ดาวไหม
ฮะเอาไข่ดาวด้วยครับผม น่ารักครับร้านน่ารัก ครับผม <laughs> ผมอยู่นาว่านี่ครับป้า
มาจากไหนคะ
ครับผม อยู่นาว่าพอดีมาตอนกิ่งให้น้องเขา พอดีผ่านมาทางนี้ก็เลยเออน่ารักดี อันนี้เราปลูกเองเลยเนาะปลูกผักเนี่ย น้ำเป็นบาดาลเหรอครับป้า บาดาลบ่อนั้นใช่ไหมครับ ไม่ได้พักเลยเหรอครับ ขึ้นขึ้นเลย อ๋อไม่หมายถึงว่าป้าป้าสูบจากบาดาลแล้วก็ลดเลยเหรอครับ หรือว่าไม่ได้ลด
ขึ้นพักที่
อ๋อขึ้นพักที่แท้งอ๋อมีแท้งตัวนู้นด้วย
ปล่อยลงมา
ก็ให้ลุงปลูกผักลูกเขาปลูกบ่เป็น
อ๋อ <laughs> ไม่บางคนก็บอกว่าผักคนปลูกผักต้องเป็นผักคนมือเย็น
ใช่
คนมือร้อนปลูกผักไม่ขึ้น โบราณเขาว่าอย่างนั้นนะแต่ผมไม่รู้
แต่เขาปลูกบ่เคยเป็น
เป็นอะไรมา
<laughs> อ๋ออันนี้แฟนผมเขา คุณยายเขาถามนะครับ ประสบอุบัติเหตุรถคว่ำครับ
โอ้
ครับผมพี่ชายเขาขับ ครับผมหกเดือนละ
หกเดือนแล้ว
ครับผมหกเดือนแล้วครับ โอ้สวยมากครับคุณยาย
ที่ดู
ครับผมใครเป็นคนทำอาหารครับคุณยาย
ลูกสาว
ลูกสาวอ๋อโอเค ไม่รบกวนแล้วครับคุณยายขอบคุณนะครับครับผม
ว่าทางนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะนะ
อืม เปลี่ยนไปเยอะครับ ผมไม่ได้มาทางนี้นานละ เนี่ยร้าน นี่ร้านกาแฟน้องเขานะครับ น้องออย น้องออย น้องออยน่ารักครับ ชื่อร้านกาแฟว่านี่ครับ เห็นไหมครับ บ้านนาคาเฟ่นะครับ มีมุมนั่งเล่นชิงช้านะครับ อืม ตัวนี้มันเป็นโค้ง โค้งนอกครับ โค้งนอกก็จะไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ เพราะมันเป็นโค้งนอก ถ้ารถเสียหลงเสียหลักอะไรมา มันก็จะออกไปข้างนอกนะครับ มันก็จะลดอุบัติเหตุได้เยอะ แต่ถ้าเราไปเปิดร้านไปอยู่โค้งในเนี่ย มันอันตรายนะครับ ถ้านึกถึงความปลอดภัยก็ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ แต่นี้ร้านนี้ ร้านนี้ค่อนข้างปลอดภัยเพราะมันเป็นโค้งนอกนะครับ ครับ เราอยู่โค้งใน เนี่ย โค้งอย่างเงี้ย เราอยู่ด้านในของโค้ง ก็จะปลอดภัย ครับผม ด้านนอกก็ทำเป็นเชอร่าครับ อ่า เป็นเชอร่า บนข้างบนเป็นไม้จริงนะครับ เป็นสไตล์โมเดิร์นประยุกต์นะครับ พื้นนี่ไม่แน่ใจครับผม พื้นน่าจะเป็นไม้อัดนะครับ ปูด้วยหญ้าเทียมทั้งหมดนะครับ เต็มพื้นที่เลย เต็มพื้นที่ในส่วนของ อ่า ร้านอาหารแล้วก็ร้านกาแฟนะครับ อ่า เดี๋ยวพาไปดูมุม เพราะว่ามันย้อนแสงหน่อย อาจจะไม่ อาจจะดูได้ไม่ ไม่ชัดเท่าไหร่ ย้อนแสงครับผม ครับ ร้านน่ารักครับ ร้านน่ารัก โอเค เดี๋ยวลองชิมกาแฟ ก็รอดูอีกทีหนึ่งว่ารสชาติเป็นไงนะครับ แต่คิดว่าน่าจะ น่าจะรสชาติดี ต้องดูที่ความหอมของกาแฟด้วยนะครับ นี่กาแฟมอคค่านะครับ อืม กาแฟอร่อยครับ หอม
เขาบ่ต้องไปไกลดอกค่ะเบิ่งมานี่แหละ หม้อไฟ
โอเค ครับ โอเคแล้วครับ ก็ถือว่าบรรยากาศใกล้ๆบ้านครับ จริงๆอ่ะสถานที่เที่ยวตอนนี้ไม่ต้องขึ้นเหนือละ ไม่ต้องขึ้นเหนือ ไม่ต้องไปไกลมากละ ขับรถอยู่ละแวกเนี้ย ผมไม่มานานแล้วเนาะ ประมาณ ประมาณสักเกือบปีแล้วมั้ง ที่ผมไม่ได้เที่ยวเส้นเนี้ย ประมาณห้าหกเดือนครับ ไม่ ไม่ได้มาเส้นเนี้ยประมาณห้าหกเดือน เห็นน้องเขาบอกว่าวันที่สิบเจ็ดนี้จะครบสามเดือน ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะครับ โซนทางเนี้ย เพราะว่าความเจริญของโรงงานน้ำตาลที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานตอนเหนือเขามาเปิดที่นี่ไง ความเจริญก็เข้า พื้นที่ตรงนี้อสังหาริมทรัพย์แถวนี้ก็คือราคาขึ้นหมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวรอชิมอาหารนะครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกที ขอบคุณนะครับ